สำหรับคนไทยทุกคนนะคะหลังจากมีการประกาศไว้ทุกข์นะคะให้กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชล่าสุดทำให้ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าผู้หญิงต้องเร่งหาสินค้าสีดำออกมาวางจำหน่ายตามความต้องการของประชาชนพร้อมทั้งมีการปรับคอลเลกชันโทนสีให้เป็นโทนสีแห่งการไว้ทุกข์ด้วยค่ะ Happy Go Lucky ร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์สำหรับสาวออฟฟิศซึ่งปกติแล้วจะนำเสื้อผ้าใหม่ออกขายบนเว็บไซต์เป็นประจำทุกสัปดาห์แต่ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ปรับเปลี่ยนสินค้าหน้าเว็บไซต์เป็นสีดำเป็นหลักและมีรายได้เข้ามาประมาณ 100,000 บาทและสำหรับคอลเลกชันใหม่ที่กำลังจะผลิตต่อไปก็จะเน้นโทนสีที่เหมาะสมกับการไว้ทุกข์เป็นสำคัญ
กลุ่มลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยต้องใส่แน่นอนชุดไว้ทุกข์เราก็จะเอาคอลเลกชันที่เป็นเน้นโทนสีที่ไว้ทุกข์อะค่ะ ขาวดำเทาขึ้นมาก่อน ส่วนคอลเลกชันปกติเราก็จะแบบยังมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เด่นมาก
ขณะที่บรรดาร้านค้าเสื้อผ้าในตลาดนัดข้างสำนักงานต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครต่างต้องนำเสื้อผ้าสีสันลงจากไม้แขวนเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเสื้อผ้าไว้ทุกข์ด้านกลุ่มผู้มีรายได้น้อยส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะใช้การย้อมผ้าสีเสื้อผ้าที่มีอยู่เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแทนการซื้อเสื้อผ้าใหม่